ทำตามที่สามีขอไม่ได้สุดท้ายยอมเลี้ยงลูกคนอื่น กระท่อมน้อยกลางป่าเปียเชอร์ คริสเตนเซ่น เมิน ห้าสิบ ล้านทำไร่นาหากินเอง ถือเป็นนักแสดงชื่อดังที่หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงไปอย่างดื้อๆ จนแฟนๆต่างบ่นคิดถึงกันเป็นแถว สำหรับเปียเชอร์ คริสเตนเซ่น ล่าสุดเจ้าตัวได้มีโอกาสมาเปิดใจ เรื่องราวความสวยในอดีตที่เข้าตาใครหลายคน จนมีหนุ่มๆมาขอเปย์เงินหลักล้าน ถามว่าเข้าวงการตั้งแต่อายุเท่าไหร่ เปียเชอร์ได้ตอบว่าอายุ สิบแปด ปีค่ะ ยุคนั้นเป็นยุคที่ลูกครึ่งกำลังมา แล้วช่วงไหนในชีวิตที่พีคที่สุด เปียเชอร์ได้ตอบว่าตอนอายุ สิบเก้า ค่ะ เล่นละครเรื่องแรกก็คือปังเลยค่ะ พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องด้วย พูดภาษาไทยยังไม่แข็งแรง ตอนนั้นค่าตัวกี่หลัก เปียเชอร์บอกว่า เจ็ด หลักขึ้นไป ได้โฆษณาจากผีขี้เหงาค่ะ มันทำให้เราปังมาก หลังจากนั้นก็ได้ เจ็ด หลักหมดเลยถามต่ออีกว่าฮอตมากจนเคยมีหนุ่มขอเปย์ เปียเชอร์ได้ตอบว่าถ้าเด็กๆหนุ่มๆก็จะเอาลูกโป่งหรือกุหลาบมาฝากไว้ให้ บางคนก็ซื้อช็อกโกแลต แต่ถ้าเริ่มเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาก็เอาเพชรพลอยมาให้ บางทีก็เอาเชอรี่จากออสเตรเลียแบบเป็นกล่องเป็นลังมาให้ มีใครที่พยายามเข้ามาเปย์หัวใจอยากได้เราเป็นคนของเขาบ้างไหม เปียเชอร์บอกว่าก็จะมาในรูปแบบสนใจไหม มีรถ บี เอ็ม ให้กับบ้านหลังหนึ่งเราก็บอกว่าอย่างเราต้องมากกว่านั้น เราก็พูดเว่อร์ๆไปก่อนเรียกไป สามสิบ ล้านกับบ้านหลังละ ยี่สิบ ล้าน รวมเป็น ห้าสิบ ล้าน พอเราเรียกไปแบบนั้นเขาก็หายไปเลย จากที่กำลังโด่งดังอยู่ดีๆก็หายออกไปจากวงการเกิดอะไรขึ้น เปียเชอร์ได้ตอบว่าเมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้ว เราอยากซื้อที่ อยากได้ที่ อยากทำโฮมสเตย์ ก็เลยไปชวนน้องเขยมา เพราะเขาก็สนใจ เพราะเขาก็อยากจะย้ายมาอยู่เมืองไทย เผอิญมาใช้น้ำมันมะรุม เรารู้สึกว่าน้ำมันตัวนี้มหัศจรรย์มากเลย เรามีมะรุม ทำไมเราไม่ใช้น้ำมันมะรุม ไหนๆเราก็อยากได้ไร่ ก็เลยปลูกเองเลย เดี๋ยวโฮมสเตย์ค่อยตามมา เอาไร่สำหรับปลูกตรงนี้ก่อน ตอนทำไร่เรามีสามีหรือยัง เปียเชอร์ได้บอกว่าตอนนั้นมีสามีแล้วค่ะ ก็คือเมื่อประมาณ เจ็ด ปีที่แล้ว เราแต่งงานกับแฟนที่เป็นแฟนกันมาก่อน สิบ กว่าปีแล้ว ตอนนั้นเขายังคงไม่ชัดเจนที่จะมาตั้งหลักปักฐานที่นี่ ก็เลยเลิกกันไปช่วงหนึ่ง สุดท้ายเขาก็กลับมาง้อ เขาบอกว่าอยากได้ลูก เริ่มพูดถึงลูกขึ้นมา เพราะเขาอยากสร้างครอบครัว และเขาก็รู้ว่าเราก็อยากมี เราก็เลยมาลองดูกัน ตอนนั้นก็อายุ สี่สิบ กว่า ก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวมีลูกไม่ทัน ก็เลยไปปรึกษาแพทย์ ทำเด็กหลอดแก้ว ทำได้ประมาณ สาม ครั้ง กลายเป็นว่าร่างกายเรามันไม่ได้ ไข่เราฝ่อไปหมดแล้ว ก็เลยไม่เป็นไร ไม่ต้องแล้วกัน จะเกิดอะไรขึ้นก็เกิด ไม่มีก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราก็มีเด็กๆรอบข้าง สามีมีหลานสองคน น้องสาวเราก็มีหลานสองคนเป็นสี่คนแล้ว ไหนจะมีลูกบุญธรรมที่เราดูแลด้วย ลูกบุญธรรมไปรับมายังไง เปียเชอร์เผยว่าไม่ได้ไปรับค่ะ ทุกอย่างเข้ามาหาเราเอง เราจะไม่ดิ้นรนออกไปหาค่ะ เราก็เลยใช้วิธีใครที่กำลังเดือดร้อน แล้วอยู่ในสถานการณ์นั้นเราดูแลเขาได้ เราก็จะดูแล คนแรกก็คือหลานสามี คุณพ่อของเขาเสีย สามีเขาดูแลตั้งแต่เจ็ดขวบ เราก็เลยรับดูแล แล้วก็มีเพื่อนฝรั่งเป็นผู้ชาย เขาเสียเร็วค่ะ เสียตอน สามสิบ กว่า ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าช่วยเป็นแม่บุญธรรมให้ลูกเขาหน่อยได้ไหม เราก็เลยเป็นให้ เป็นเด็กผิวสีสองคนค่ะ แต่ทุกวันนั้นทั้งสองคนเขาทำงานและเรียนอยู่ที่อเมริกา ตอนนี้อายุก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง กันค่ะ แล้วก็มีมาอีกนะคะ เป็นลูกแม่บ้านค่ะ ตอนนั้นอายุสองขวบ เป็นเด็กกะเหรี่ยง เดินไปมาอยู่ในตึก เราชอบไปเล่นด้วย สอนภาษาไทยวันละคำสองคำ สอนเขาจนเราผูกพัน เราก็เลยเอาเขามาเลี้ยง เพราะว่าแม่ของเขาต้องทำงานบ้าน แต่พอเขาเริ่มไม่ติดแม่เขาแล้ว เราก็จะเริ่มสอนเขาปั่นจักรยาน พาเขาไปเที่ยว สอนว่ายน้ำต่างๆก็เป็นหน้าที่ของเราหมดเลย รวมที่รับเลี้ยงทั้งหมดสี่คน และเป็นเด็กผู้ชายหมดเลยค่ะแล้วมีแนวโน้มที่จะรับลูกบุญธรรมแบบจริงจังเลยไหม เปียเชอร์ได้ตอบว่าคนสุดท้ายน่าจะทำเอกสารจริงจังค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องเรียนสูงขึ้น แล้วน้องคนนี้เขาเรียนเก่งด้วย เราก็เลยอยากจะส่งเสริมเขาให้เต็มที่ ตอนนี้อายุสิบขวบแล้วด้วย